ใครมีเสียงนะ ไม่ต้องถึงเซเว่นแล้วห้ามกินขนมเลย จะให้อยู่แต่บนรถไม่ให้ลงไปซื้ออะไรทั้งสิ้น
หนูไม่มีอะไร
ถึงแล้ว อ้าว มีเสียงเหรอ ถ้ามีเสียงก็อดกินขนมมาสิ
หนูไม่มี
ไม่มีได้ยังไงได้ยินเสียงอยู่ วันนี้ทำ challenge นะคะ พาเด็กๆมาเดินเซเว่นตากลมนะคะ ใครที่มีเสียง
ใครไม่มีเสียงอ่ะ
เดี๋ยวค่อยซื้อตอนออกนะ
ไม่ต้องลง
ใครที่มีเสียงทำเป็นยังไงนะ
ไม่ต้องลงเลย
ใช่ ใครที่มีเสียงก็คือไม่ต้องลงไปซื้อขนมเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาบีบงานก่อนนะ ให้ซื้อขนมด้วยงบคนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น โอเคไหม โอเคไหม หนึ่งร้อยบาทจะได้ขนมแล้วก็น้ำ โอเค
โอเค
ให้ให้ซื้อขนมแล้วก็น้ำในงบหนึ่งร้อยบาท
เด็กๆบ้านนี้ถูกตามใจมาโดยตลอดอยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อ
โอเคไป
แต่เวลาไปไหนมาไหนกับมิ้น มิ้นจะสอนให้เด็กๆคิด
อะไรไม่ต้องใส่หรอก
แล้วก็รู้จักวิธีการใช้เงิน
ไปลงรถได้
แบบนี้เลยค่ะ
ปิดประตูดีๆนะ
ไปเจอกันที่เซเว่นกัน
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเด็กๆจะเลือกอะไรในงบหนึ่งร้อยบาท ห้ามซื้อของเล่น ไป ห้ามซื้อของเล่น
เรื่องเงินนะไม่ต้อง
ไม่ได้ ไม่ห้ามซื้อเลย ห้ามซื้อของเล่น ถ้ามีของเล่นปุ๊บวางปั๊บเลยนะ
ไม่เชื่อนะไม่ใช่สม
อืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งสองคนจะเลือกอะไร
อุ้ยเอา
เราใช้เวลากดดันมาก
กินแล้วฟันผุเหรอ ไม่ฟัน
ออโต้ครับทางนี้ นี่ทางนี้มีขนมอีก ทางนี้ ทางนี้มีขนมอีก นี่นี่
วายเฮ้ยกินน้ำนี้นะ
ไม่เอา ไม่เอา แป๊บซี่แม่บอกว่าไม่ให้เอา
อ๋อหนูเอาน้ำมาพูด
เดี๋ยวค่อยซื้อน้ำ
เออ
ขนมอ่ะ แม่ไปเอาขนมเหรอ
มันน้ำใหญ่อยู่นะ
อื อหือ ตื่นตามากอ่ะ อ่ะเธอถือดิ เธอให้เขาถือทำไม
สิบสองบาท
ไม่ เออ บวกไปให้เลือกให้พอใจก่อนแล้วเราค่อยมาคิด
สองบาท
อ่า โอเค
หนูเอาอิชิอีกหนูเอาหนูเอาสายใหญ่
น้องเอาอะไรอีก โอเค น้ำไหม น้ำเอายัง ต่อน้ำยัง
หนูเอาน้ำอันนี้ได้
นี่ไงในนี้ก็มี
หนูกินน้ำมะกรูด
อะไรนะ
เนี่ยน้ำมะกรูดนะ
น้ำโกโก้เหรอ เดี๋ยวค่อย อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเอา ซื้อขนมเสร็จแล้วค่อยมาเอาน้ำโกโก้
เย้สองสามสี่หนูชอบอันนี้หนูใส่ตะกร้าก่อน
อืม เอาสิ ไปเอาตะกร้าอันใหม่มา ไปเอาตะกร้าอันใหม่มาข้างหน้า
เอาตะกร้าน้ำหนึ่ง
ไม่ต้อง ออโต้ไม่ต้องให้เจ๊ไปเอาคนเดียว อันนี้ ได้อะไรคะ ของป้าได้อะไรไหนดูซิเกินร้อยหรือเปล่า ป้าเกินร้อยหรือยัง ทำไมเดินหนีล่ะ <laughs> โอ้โห ช็อปคงจะเยอะน่าดูอะ มาค่ะ ของเล่นไม่เอานะคะ นู่นค่ะ ทางนู้นค่ะ เชิญ เชิญนะคะ จะกินโกโก้ เอาโกโก้แก้วเล็กให้นางอันหนึ่ง โต๊ะ อืม อ่ะได้ช็อกโกแลตไปหนึ่ง สอง อันนี้อีก พอยัง พอแล้วมั้ง ไปเอาโกโก้ได้แล้วมั้ง โกโก้หรือยังโกโก้อะ
โอ้ย
สอง
ข้าวโพดอะไรไม่รู้ช็อกโกแลตเนี่ย ไป
ครบยัง ครบยังอ่ะ
ใกล้แล้ว ได้อีกหนึ่งชิ้น
ไปหาก่อนได้อีกหนึ่ง
ไปอีกหนึ่งชิ้น
อีกหนึ่งชิ้น
แอบดูอีกคนหนึ่งก่อน ออโต้ครับ ครบหรือยัง
ก็ไม่ครบเลยครับ
ออโต้ครบแล้ว ออโต้ไปเอาน้ำกับป๊าเลย พอแล้ว
ดู
เดี๋ยวให้ป๊าทำให้ ไม่ต้องทำ
แม่
เดี๋ยวจะหกเดี๋ยวหก
สิบบาท สิบบาท
เอาไหนนี้
เอาใส่ไปพอแล้ว
นี้ใช่ไหม
พอแล้วเหรอ
ของมันมีครบแล้ว
แล้วของโอโต้อะ
เนี่ย ออโต้น้ำอีกหนึ่ง ครบแล้ว น้ำหมด
หมด
อ้าว โอ้ย อดกินแล้วอ่ะ
หมดอ่ะ
อะไร
<laughs> ลูกไปก่อน มันเอาโอนตินไปเทใส่แก้วมา
ได้ก็ไปคิดตังค์เอาอะไรไปคิดตังค์
ที่น้ำที่น้ำที่น้ำ
สุดยอดมากดูดิเอาโอนตินเขาไปเจาะแล้วก็บีบใส่แก้ว
งานเข้าแล้ว เดี๋ยวได้ไปคิดตังค์แล้วบอกพี่เอาน้ำแข็งแก้วหนึ่ง
เยี่ยมให้ป้าถือไม่ได้เดี๋ยวหก
นี่มีนี่
โอ้โห สุดยอดไม่ไหวอ่ะ
โอ้ยสุดไม่ไหว
หนักจริงหน่อยอ่ะ
ไปคิดเงิน คิดเงินลูกคิดเงิน คิดเงิน
เอาไปจับกีไฟเลยอ่ะโอ้ยแน่นอน
โอ้ ยกูสุดมาก
อยากกิน
สุดไม่ไหวอ่ะ เอาโกโก้เขาไปเจาะแล้วก็บีบใส่แก้วตัวเองอะเนาะ
กูเทตรงนี้อยู่ไม่เห็นหนูเหรอ
ไปจ่ายเงินจ่ายเงิน นี่ไม่เห็นก็แม่เรียกหาอยู่อะลูกหายอะ ไม่มีไหนดู
หนูทับตรงนี้อยู่หนู
โอเค
แต่หนูเดินว่าไม่มีผัวนะ
ไปเดี๋ยวคิดเงิน
เขาเอามาผัดด้วยนะเนี่ยเอามาผัดใส่ข้าว
เอาล่ะ เราซื้อของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาแจกแจงบินรายการกัน
ใช่
ของมันมีซื้อไปทั้งหมด เก้าสิบเก้า บาท ถือว่ายังไม่เกินงบ แต่ของออโต้เกินไป สิบห้า บาท หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ดูทำหน้า ดูทำหน้า ดูดิ เกินแล้วของออโต้เกินไป สิบห้า บาทครับ
นี่ ของหนูซื้อมาเยอะแยะเลย แต่ก็ไม่เก
โอเค แล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ินนะ
บ๊ายบาย ส่งจุ๊บหน่อย